สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Filmora เบื้องต้นนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะอัดคลิป วิดีโอนะครับ ให้เราเลือกที่ ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกที่ Record Media นะครับ จากนั้นเลือกที่ Record พี ซี Screen เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ จะมีแถบเมนูนะครับนะครับแล้วก็บริเวณด้านขวานี่จะเป็นปุ่มสีแดงนะครับ ก็คือเป็นปุ่ม Record นั่นเอง เราสามารถคลิกนะครับ แล้วตัวโปรแกรมก็จะนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง แล้วก็อัดคลิปหน้าจอนะครับ ให้เรานะครับ เราสามารถที่จะอัดคลิปต่างๆนะครับ บนหน้าจอเราได้เลยนะครับ หน้าจอคอมพิวเตอร์เราเนี่ยนะครับ ทีนี้ในเบื้องต้นนี้นะครับ ผมยังจะคงไม่อัดคลิปนะครับ แต่ผมจะโหลดคลิปนะครับ จาก YouTube ลงมาใช้นะครับ แล้วก็ทำการ ปรับแต่งคลิปนั้นนะครับ โดยใช้เมนูต่างๆนะครับ อันดับแรกเราก็ นะครับ ไปเลือก คลิปของเราบน YouTube นะครับ ก็ เลือกคลิป อ่ะพอผมเลือกคลิปได้แล้วนะครับ แล้วก็ไฮไลท์คลุมที่ เอช ที ที พี เอส นะครับ colon slash slash w w w นะครับ แล้วก็พิมพ์ ss เข้าไปข้างหน้า คลิกปุ่ม enter ครับ ก็จะเข้าสู่นะครับ หน้าจอ ดาวน์โหลดนะครับ อันนี้เราก็คอยสักครู่หนึ่งนะครับ ให้โปรแกรม นะครับ เพื่อดาวน์โหลด นะครับ เมื่อ ขึ้นนะครับ ตัวคลิปเห็นไหมฮะที่ต้องการดาวน์โหลดแล้วนะครับ เราก็คลิกที่บริเวณตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดครับ ตรงนี้อาจจะขึ้นเป็นตัวแท็บโฆษณาขึ้นมาให้เราปิดไปนะครับ อันนี้ ถ้าเกิดยังไม่เห็นว่าดาวน์โหลดเนี่ย เห็นไหมฮะ มี จุดสามจุดบริเวณนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ แล้วก็เลือกคำว่าดาวน์โหลดครับ คอยสักครู่นะครับ วิดีโอจะถูกดาวน์โหลดนะเห็นไหมครับ บริเวณด้านซ้ายมือด้านล่างนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เรา นะครับ ไป ครับ ไปดูว่าคลิปวิดีโอเราอยู่ที่ไหนนะครับ คลิปวิดีโอเราอยู่ที่ดาวน์โหลดครับ ก็คือไฟล์นี้นั่นเองเห็นไหมฮะด้านขวาจะขึ้นไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ ผมขออนุญาตย้ายไปที่โฟลเดอร์ที่มีการ จัดเก็บ นะครับไฟล์ งานนะครับ เพื่อใช้ในการตัดต่อคลิปนั่นเองนะครับ ก็เอามาวางนะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนชื่อเพจนะครับ เป็น U นะครับ เมื่อ เราทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะนำไฟล์เข้ามานะครับด้วยการ import media นะครับ แล้วก็เลือก import media file ครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกไฟล์ครับ แล้วเราก็ คลิกปุ่ม Open ครับ ไฟล์ถูกนำเข้ามาแล้วนะครับ นะครับ เราก็ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นเมนู Audio นะครับ เมนูนี้ก็จะ มีเสียง ซาวประกอบนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นเสียงแตรรถนี่อันนี้เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมี preview ให้เรากดปุ่ม play ครับ เราสามารถที่จะ drag mouse นะครับเลยเลือกไฟล์เข้ามานะครับ and drop ก็คือวางเอาไว้นะครับ เพื่อใช้เป็นซาวประกอบได้ในในกรณีที่เรามีคลิปนะครับที่ว่ามีแต่เสียงบรรยายอย่างเดียวนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยที่ผมโหลดมาเนี่ยเป็น เอ็ม วี ซึ่ง จะเป็นเสียงเพลงนะครับ ก็จะ มีเสียงซาวอยู่แล้วนะครับ ก็คงไม่ต้องการใช้ เราก็สามารถที่จะ คลิกขวานะครับ แล้วก็ delete ได้เลยนะครับ นี้ก่อนที่จะ ไปดูตัวคลิปเนี่ยให้เรามาดูเมนูถัดไปก็คือตัว เมนู Title นะครับ ตัวเมนู Title เนี่ยก็จะมีเพียบเลยนะครับ จะมีทั้ง Opener เห็นไหมฮะ มี Title มี Lower มี Subtitle มี End Credit นี้เราอาจจะเป็น Opener นะครับ เราลองคลิกดูนะครับ เมื่อคลิกแล้วก็จะมี Preview ให้ทางด้านขวามือครับ สมมติผมเลือกตัวนี้ นะครับ เราก็ ลากลงมา แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็สามารถที่จะไปปรับแก้ นะครับ นะครับ เราสามารถที่จะ ปรับแก้ ตัวอักษรได้นะครับ เอ็ม วี ครับ ว่าผมปรับแก้แล้ว เราก็สามารถที่จะ คลิกเห็นไหมฮะเลื่อนปรับให้สวยงาม นะฮะ ให้อยู่กลาง อย่างนี้นะครับเมื่อเราปรับแก้เสร็จแล้วให้คลิกปุ่มโอเคตรงนี้ครับ นะครับ จากนั้นมาที่ Media ครับ แล้วก็ แบ็กเมาส์เห็นไหมฮะ เลือกเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณด้วย หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับตัวเป็น transition นะครับเราก็สามารถเลือกได้เยอะแยะเลยนะครับ นะฮะอันนี้ผมก็เลือก speed blur แล้วกันนะครับ เลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูตัวอย่างได้นะครับ อ่าเห็นไหมฮะ จะเป็นลักษณะนี้เราก็ลากเมาส์มา ระหว่างตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ไปเป็น คนละส่วนกันเวลาเปลี่ยนปุ๊บมันก็ได้ smooth นะครับลองดูนะครับลองเล่นดูนะครับ นะฮะ ก็จะเข้า เข้าไปนะครับก็ดู smooth ดีนะครับทีนี้เราก็อาจจะเลือกตัวอื่นลองเล่นดูนะครับอันนี้ในส่วนเอฟเฟกต์ นะครับ เราก็สามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ได้มีเอฟเฟกต์ให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ผมลองเลือกเอฟเฟกต์ดูนะครับเลือก Fade Off แล้วกัน นี้เราลองเล่นดูนะครับ อ่ะก็จะเป็นการเบลอหน้าเห็นไหมฮะ นะครับ นะครับแล้วก็จะเป็น Element นะครับ ผมลอง เลือกมาสักตัวนึง นะครับ ตัวนี้แล้วกัน นะครับ อ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว element ก็ ลากมา ไว้ตรงนี้ นะครับ ก็ ลองเล่น เห็นไหมฮะ นะครับตัว element ก็จะขึ้นมาให้เรา นะครับ ครับ ทีนี้ในส่วนเมนูด้านบนเนี่ยก็จะมีที่เราต้องใช้เนี่ยมีประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็ในส่วนด้านล่างเนี่ยนะฮะนี่ก็จะมี undo กับ redo นะครับ undo ก็หมายความว่าย้อนกลับไปก่อนหน้า ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเออเรา ไม่อยากต้องการ หรือเราใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับ เราไม่ต้องกด delete ก็ได้ เรากด undo เห็นไหมฮะ ตรงนี้ตัว element ก็จะหายไป แต่ถ้าเกิดเราก็เอ้ยไม่ใช่นะครับ เรายังต้องการใช้เราก็ คลิกปุ่ม redo มันก็จะกลับมา แต่ถ้าต้องการลบ นะครับ ก็คลิกปุ่ม delete นะครับ เราก็เลือกที่จุดที่เราต้องการลบก่อนนะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม delete นะครับ ไฟล์นี้ทั้งไฟล์ก็จะหายไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคงไม่ไม่ไม่คลิกที่ปุ่ม delete นะครับ จากนั้นถ้าเกิดตัดต่อนะครับ ยกตัวอย่างนะครับว่าเราต้องตัดตัดตรงนี้ ก็คลิกหนึ่งครั้งเห็นไหมฮะมันถูกตัดแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมจะตัดถึงตรงนี้ นะครับ ผมก็คลิกอีกหนึ่งครั้งเห็นไหมฮะ แล้ว เนี่ยเราก็สามารถแยกได้ละเห็นไหมฮะ ผมไม่เอาตรงนี้ผมคลิกแล้วก็ผมคลิกปุ่ม delete นะครับ ที่เป็นถังขยะเห็นไหมครับ หายไปละงั้นผมเอามาต่อกันได้ นี่ก็คือเป็นการตัดต่อนะครับ แต่ทีนี้มันต้องให้ smooth ด้วยอ่ะเราลองเล่นดูนะครับ เห็นไหมฮะเสียงเพลง กับดนตรีมันจะดูไม่ไม่ smooth ไม่ต่อกัน อันนี้ถ้าเราสามารถใช้ปุ่ม undo นะฮะ ได้นะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ลองเล่นดูนะครับ ดูว่า smooth ไหม กลับมาเหมือนเดิมละเห็นไหมฮะแล้วก็ใช้ง่ายมากเลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นการ crop นะครับ เลือก crop ไว้ นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการปรับ speed นะครับ ให้ช้าลงนะครับ ให้เร็วขึ้น หรือว่าให้เป็นปกตินะครับ ก็ นะครับ หรือว่าจะเป็น reverse ก็คือเล่นกลับหลังนะครับ ก็ลองเล่นดูได้นะครับ ในส่วนพวกนี้นะครับนะครับ ก็จะเป็นพวกสีนะครับ นะครับ ตรงนี้ปรับสีต่างๆนะครับ นะฮะแล้วก็ส่วนนี้ก็คือปรับพื้นหลังนะครับ เป็นการเจาะพื้นหลังเห็นไหมฮะมันจะปรับที่พื้นหลังนะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นการปรับเสียงเห็นไหมฮะ เราก็สามารถที่จะมาปรับเสียงที่ audio ได้นะครับ หรือ ถ้าเราต้องการปรับเสียงเราก็สามารถคลิกไปที่ไฟล์นะฮะ แล้วเข้ามาคลิกที่ บริเวณตรงนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็สามารถปรับเสียงได้ ครับเมื่อปรับเสียงแล้วก็ คลิกปุ่มโอเคนะครับกรณีที่เราเสียงเบาเกินไป เราสามารถเร่ง volume นะครับ มันก็จะทำให้คลิปนั้นมีเสียงที่ดังขึ้น หรือถ้าเกิดเสียง sound อย่างเงี้ย นะครับ มันดังกลบเสียงพูดนะครับ เราก็สามารถเลื่อนลงมาอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ ลบสามสิบหรือต่ำกว่าลบสิบแปดอย่างเงี้ย เสียงมันก็จะคอนะครับกำลังดีเลยกับเสียง sound เสียง sound เนี่ยนะครับกับเสียงบรรยายก็จะ ทำให้ผู้ชม ฟังแล้วรู้สึกเออไม่มัน smooth ดีมันฟังแล้วมันลื่นนะครับ อันนี้แล้วก็ลองดูครับ นะ reset ก็คือกลับมาเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ นะครับก็คลิกปุ่มโอเคไปนะครับ จากนั้น บริเวณตรงนี้ก็คือจุด mark นะครับ เช่นยกตัวอย่างเช่นเราจะ mark ใส่ transition ตรงนี้เราก็เพื่อให้เป็นจุดสังเกตสำหรับเรานะครับ เราก็สามารถที่จะคลิก mark ได้นะครับ บริเวณตรงนี้จะใส่ นะครับ ตัว effect นะครับก็ mark ไป นะครับ เห็นไหมก็จะจุด mark ก็จะขึ้นมาบริเวณนี้ละเห็นไหมหรือบริเวณนี้จะใส่ element ก็ mark ไปนะครับ นะฮะจุด mark ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ถัดไปก็คือในส่วนที่เป็น record a voice over นี่ก็ ก็คือว่า ตัวนี้ก็เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นบอกว่าตอนนี้เรากำลัง บันทึกนะครับด้วย สื่อด้วยเครื่องมือประเภทไหนยกตัวอย่างเช่น ใช้ ตัวการบันทึกเสียงจากเครื่องโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยนะครับหรือจาก ตัวไมโครโฟนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคือ audio mixer นะครับ audio mixer เนี่ยนะครับ มันก็จะ บอกนะครับว่าเราให้เราปรับเนี่ยในส่วนที่เป็นวิดีโอหนึ่งเห็นไหมฮะปรับเสียง ได้ ในวิดีโอสองปรับเสียงได้ขึ้นขึ้นลงลงนะครับหรือในส่วน audio หนึ่งเนี่ยจะปรับแล้วก็สามารถเข้ามาปรับในนี้ได้นะครับเมื่อปรับเสร็จแล้วก็คลิกปุ่มโอเคส่วนตรงนี้เป็น master ก็คือถ้าปรับเนี่ยเสียงมันจะถูกปรับหมดเลยจะดังจะค่อยปรับหมดนะครับ นะครับอันนี้ผมไม่ปรับนะครับ คลิก cancel จากนั้นตรงนี้นะฮะเห็นว่าคลิปเนี่ยยาวเกินแต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันฟิตพอดีกับขนาดหน้าจอนะครับเราคลิกปุ่มนี้ครับ เห็นไหมฮะมันก็จะถูกทำให้ฟิตกับขนาดหน้าจอไม่เกินไปนะครับหรือเราจะปรับข้างหลังก็ได้นะครับจะ ให้มันเข้ามาอีกก็ได้ให้เข้ามาอีกก็ได้หรือจะให้ ออกไปนะครับให้กว้างขึ้นก็ได้ หรือจะให้ฟิตก็ได้ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นตัว indicator นะครับ หรือที่ว่า audio meter นะครับจะเป็นตัวบ่งชี้เสียงนะครับว่าตอนนี้เสียงไม่มีความดังแค่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น
다가서지 못한 채 로
นะครับ เนี่ยถ้าเกิดอยู่บริเวณนี้ดีนะครับแต่ถ้าเกินตั้งแต่ในส่วนลบห้าขึ้นไปเนี่ยเสียงมันจะเริ่มดังเกินไปอาจจะต้องปรับลงมานะครับในกรณีนี้นะครับ
맘에
นะครับ ก็ นี้ก็จะเป็น ในส่วนของ เมนูต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ export ไฟล์นะครับ เราก็สามารถคลิกที่ปุ่ม export เห็นไหมฮะ อันนี้เราตั้งชื่อไฟล์นะครับ เอ็ม วี นะฮะ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่จัดเก็บเวลามัน export เสร็จแล้วมันก็จะจะไปเซฟที่โฟลเดอร์นี้นะครับผมก็ select โฟลเดอร์นี้เลยนะครับ แล้วผมก็คลิกที่ปุ่ม export นะครับ ตอนนี้ ก็จะทำการ นะครับ generate ตัวคลิปวิดีโอให้เรานะครับ ชื่อว่า เอ็ม วี หนึ่ง เนี่ยนะครับ ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดความยาวของเรายาวมากเนี่ยนะครับ การที่จะ generate เป็นคลิปวิดีโอก็จะใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ แต่ถ้าคลิปสั้นๆนะครับ ไม่กี่นาทีก็จะใช้เวลา ไม่นานนะครับ ก็จะได้คลิปวิดีโอขึ้นมานะครับ อันนี้เราก็รอ จนเสร็จนะครับ นะครับ เมื่อเรา โหลดคลิปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ เมื่อขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นะครับ เราก็คลิกปุ่มโค้ดไปนะครับ นะครับ ปิดไปนะครับ จะเห็นว่านะครับ คลิปวิดีโอ นะครับ เอ็ม วี หนึ่ง เนี่ยนะครับ ก็ ถูกใส่เข้ามาไว้ในนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เอาละนะครับ ทีนี้เราลองมาเล่นคลิปดูนะครับ เห็นไหมฮะ คลิปก็เล่นอ่าสมมติว่ามาใกล้ๆสุดท้าย นะฮะเขาก็ จะรันคลิปจนหมดนะครับ นะครับ ก็เป็นอันว่า นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เรื่องการโหลดคลิปนะครับบน YouTube ลงมาใช้นะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในส่วนที่เป็นเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เราก็ควรที่จะ อัดคลิปขึ้นมาเองดีกว่านะครับ ก็ได้ไม่ไปละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ นั้นตรงนี้ก็ นะครับเป็นเทคนิคต่างๆนะครับ ที่ผม ได้นำมาฝากนะครับ ก็ลองนำไปทดลองใช้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ การนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ